ครับวันนี้เรามาทบทวนเรื่องของปริมาตรรูปทรงอีกสักครั้งหนึ่ง คราวที่แล้วได้พูดถึงปริมาตรของรูปทรง กรวย ตัดส่วนแหลมออก เหลือเฉพาะส่วนนี้ที่เป็นถังน้ำนะครับ คราวที่แล้วหาที่มาของสูตรจนได้สูตรมาเป็น ปริมาตรถังน้ำ เท่ากับ พายส่วน3คูณความสูง h ในวงเล็บนะคูณในวงเล็บ รัศมี ของปากถังยกกำลังสองบวกรัศมีปากถังคูณรัศมีก้นถัง R1 บวกรัศมีก้นถังยกกำลังสองคราวที่แล้วเรา ทำให้ดูละเอียดยิบเลย ก็ มีที่มาที่ไปยาวอยู่ มันจะมีอีกสูตรหนึ่งนะครับ มันก็ได้ผลลัพธ์เดียวกัน เป็นปริมาตรของรูปทรงกรวยเป็นถังน้ำเนี่ย แล้วก็ยังใช้หา รูปทรงปริซึม ตัดยอด ปริซึมสี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือปริซึมสามเหลี่ยมก็ได้ ตัดยอด อันนี้สามเหลี่ยมนะ ไม่ใช่เลขสี่เดี๋ยว ครับเนี่ย ก็ใช้สูตรนี้หาได้ เช่นเดียวกันถ้าเราใช้สูตรนี้หาในรูป ทรงถังน้ำเป็นทรงกรวยเนี่ยแทนค่าพื้นที่เนี่ยเข้าไปมันก็จะได้กลับมาเป็นสูตรเดิมนั่นแหละ ทีนี้อธิบายสูตรนี้ก่อน ปริมาตรเท่ากับความสูงหาร3ความสูง h หาความสูงของ รูปปริซึมสี่เหลี่ยมหรือสามเหลี่ยมเนี่ยความสูง h หรือถ้าเป็นทรงกรวยก็เป็น h เช่นเดียวกัน คูณด้วย ในวงเล็บเปิด s1 บวก s2 บวก square root s1 คูณ s2 เนี่ยเมื่อ s เท่ากับ นะ s จะเป็นพื้นที่หน้าตักของ ฐานกับยอด นะอันไหนก็ได้สมมุติว่าเป็น S1 เป็นพื้นที่ฐานก็ได้ อันนี้ก็เป็นพื้นที่ส่วนที่เป็นยอด เป็นต้นนะฮะ ใช้สลับกันก็ได้เพราะว่ารูปมันก็พลิกได้อยู่แล้ว นะอันนี้รูปฐานใหญ่อันนี้ฐานเล็ก ฐานเล็กก็จะกลายเป็นสระหรือบ่อน้ำ นะใช้ คิดปริมาตรขุดดินได้เหมือนกัน ครับ เราจะลอง ใช้สูตรนี้ ของทรงกรวยซึ่งพื้นที่มันจะเป็นวงกลมบนวงกลมล่าง มันก็จะได้กลับมาเป็นสูตรนี้นั่นแหละเดี๋ยวลองทำดูก็ได้ นะครับ ก็พื้นที่วงกลมของแผ่นเรียบเนี่ยเรารู้อยู่แล้วเนาะพาย r กำลังสองถ้าเป็นตัวบน ถ้าตัวเล็กก็พาย r ยกกำลังสองถ้าเป็นตัวล่างเนี่ยบนล่าง เราเอาพื้นที่เนี่ยมาแทนค่าตรง s เนี่ย คราวที่แล้วเราหาจากวิธีสามเหลี่ยม คล้ายเนาะจำได้นะย้อนไปดูวิดีโอก่อนหน้านี้ คราวนี้เราเอาพื้นที่เลย ก็จะเป็นแทนค่าตรงนี้นะแทนค่า ครับ ปริมาตรเท่ากับ h ส่วน3คูณ s1 ของวงกลม ใหญ่วงกลมเล็ก ก็ใส่เข้าไปเลยพาย r 2ยกกำลัง2บวก สมมติอันล่างเป็น s 2เนาะ ครับก็เป็นพาย r 1ยกกำลัง2นะครับ บวกกับ square root พาย r 2ยกกำลัง2คูณนะนี่คูณ พาย r กำลัง2อย่างนี้แล้วก็วงเล็บนะ ครับ ถ้าเราลอง ดึงตัวร่วมออกมาก็มีพายมี นะเอาลองคูณ นะในส่วนนี้ ยกมาตรงนี้นะ h 3 h หาร3คูณวงเล็บ ดึงพายออกไปเลย ตรงนี้พาย2ตัวอยู่ใน square root มันก็คือพายเขียนตรงนี้ก่อน นะ ดึงพายออกมาได้ เพราะว่าพาย2ตัวอยู่ใน square root ก็เป็นพาย อันนี้ r 2ยกกำลัง2กับ r 1ยกกำลัง2อยู่ใน square root ก็ดึงออกมาได้อีก ก็คือดึงทั้ง r 2และ r 1ออกมาได้ ก็หายไปเลย นะก็ไม่มีละ ด้านนี้ก็เป็นพายเขียนไปก่อนพาย r 1กำลัง2อันนี้ก็เป็นพาย r 2กำลัง2ดึงพายออกไปข้างนอกดึงมาไว้ตรงนี้ปุ๊บตัดตัดตัดเห็นไหม ก็จะเหลือ r 2ยกกำลัง2 r 1ยกกำลัง2 r 2คูณ r 1มันก็จะกลับมาเหมือนรูปนี้ เห็นไหมครับ เป็น s ส่วน3นะเท่ากันละ พายก็ดึงออกมาแล้วพายเห็นไหม ข้างในก็เป็น r 2ยกกำลัง2เหมือนกันบนล่างดูตรงนี้นะ แล้วก็บวก r 2คูณ r 1ก็นี่ แล้วก็บวก r 1กำลัง2นี่สรุปว่า ใช้สูตรนี้แทนค่ามาเป็น ทรงกรวย ก็ได้เท่ากับสูตรนี้เหมือนเดิม ต่อไป รูปนี้ มันจะง่ายตรงที่ว่ามันหาพื้นที่บนกับล่างเนี่ยได้ง่ายเพราะว่ามันเป็นสี่เหลี่ยม ก็คือกว้างคูณยาวสมมติอันนี้เป็นด้านยาวอันนี้เป็นด้านกว้าง นะครับ ก็หาได้เป็นรูปสี่เหลี่ยม นะ เดี๋ยวลบตรงนี้กัน อันนี้ส่วนของโคนจบละ ทรงกรวย ซึ่งก็ได้เป็นรูปถังน้ำไปละ การประยุกต์ใช้ถ้าเรา เอาสูตรเนี้ยถังน้ำมันเป็นสระก็ได้นอกจากถังแล้วมันยังเป็นสระได้ด้วย เช่นขุดสระกว้างๆเงี้ยนะครับเป็นเนี่ย สระที่เป็นรูป เหมือนชามข้าวเนี่ยได้ก็สูตรเดียวกันนั่นแหละ โอเคพอมารูปสี่เหลี่ยม ก็เป็นรูปนี้ นะ กว้างคูณยาวก็เป็น ฐานกับ ด้านบนตัวเลขก็ ด้านล่างก็จะกว้างกว่า ปริซึมก็เช่นเดียวกัน หาพื้นที่ S1 กับ S2 นะอันนี้เป็น S1 ถ้าสมมติว่าเอาด้านกว้างเป็น S1 ก็ S1 นี่ S2 นะครับ S1 เป็นด้านกว้าง นะครับสระน้ำก็เช่นเดียวกัน S1 อาจจะเป็นด้านบนก็ ตรงนี้อยู่บนแล้วก็ S2 ก็อยู่ตรงนี้ เป็นต้น ความสูงก็ h นะอันนี้ก็เป็นความสูง h นะปริซึมก็เช่นเดียวกัน สามเหลี่ยม ความสูง h ครับเดี๋ยวเราลอง แทนค่าตัวเลข ลองหารูป สระน้ำก็แล้วกันเนาะตัวนี้36 40สมมตินะ อันนี้ ลบได้แล้วเนาะ ลบให้หมดเลยอันนี้ ก็มาคำนวณตัวเลขจากสูตร บนเนี่ยนะรูปสี่เหลี่ยมใช้สูตรนี้สูตรในกรอบแดงนี้ สมมุติว่า ความยาวตรงนี้เป็น40ความกว้าง36ความสูงสัก3เมตรแล้วกันเนาะ เมตร อันนั้นด้านกว้างอันนี้ยาวอันนี้นี่32ลึกเข้าไป28โอเค นะครับมันสรุปว่ามันก็จะมี ถ้ามอง top view หรือมองด้านบนลงไปมันก็จะเป็นอย่างนี้ มองรูปสระเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เหมือนที่โครงการเกษตรเขาขูดบ่อนั่นแหละขูดเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้แหละ ด้านยาว40ด้านอันนี้36 28กับ32ก้นบ่อนะก้นบ่อ มองลงไป Top view นะมอง top view โอเค คร่าวๆนะ40 36ด้านบนนะด้านล่างก็เป็น28กับ32 32ก็คือตรงนี้28อย่างนี้นะ โอเค นี่มองด้านบนลงไปเนี่ยมองเนี้ยมองปุ๊บ ก็จะเห็นเป็นอย่างนี้อันนี้เป็นรูป isometric นะโอเคเข้าสูตรเลย หาปริมาตร ปริมาตรเท่ากับ h เท่าไหร่ฮะ h 3 เมตร หาร3ตัดกันละปุ๊บปุ๊บเหลือ1ตัดกันเลย <laughs> รีบตัด ในวงเล็บ S1 อ้าวลืมหา S S1 ของผิวบน S1 คือพื้นที่นะ กว้างคูณยาว40คูณ36อ้าว S2 กว้างคูณยาวก็28คูณ32หรือ32คูณ28โอเคลบรูปนี้ออกได้ละ อ้าวคูณ4 6 24 4 32เป็น14หน่วยเป็นตารางเมตรถ้าวัดออกมาเป็นเมตรก็จะเป็นตารางเมตร โอเค แทนค่าเข้าในสูตร S1 สมมติว่านี้ S1 เนาะ1440 S2 บวกเข้าไป896บวก square root ของตัวนี้คูณตัวนี้นะ1440คูณ896วงเล็บปิดนะปุ๊บอันนี้ตัดกันเรียบร้อยละ s ส่วน3เพราะฉะนั้นปริมาตรก็เท่ากับ 3471.89 ลูกบาศก์เมตร เนี่ยครับก็แทนค่าธรรมดานี่แหละ นะสรุปนะรูปทรง สี่เหลี่ยม หรือว่าทรงกรวยหรือปริซึมสามเหลี่ยมก็ได้ ใช้สูตรนี้เลย ใช้สูตรนี้ได้กับทรงกรวยที่เราใช้สูตรนั้นก็ได้ มันก็โยงมาหาสูตรนี้ สูตรนี้ก็คือโยงมาหาสูตรนั้นนะครับ เอาละ สามเหลี่ยมล่ะ สามเหลี่ยมด้านไม่เท่าเมื่อกี้ล่ะลืม ย้ำตรงนี้ที่ว่าสามเหลี่ยมเมื่อกี้ ฐานกว้างๆปึ๊บ เอาให้ได้ปึ๊บ ตรงไหนล่ะ อ๋อก็ตรงนี้ก็มาเลยเนาะตรงนี้ก็มานี่เลยใช่ ครับ ด้านล่างกว้างด้านบนเล็กนิดนึงโอเค ทีนี้พื้นที่บางคนถามว่าพื้นที่ตรงนี้หายังไงสามเหลี่ยม นะ S1 ข้างบนเนี่ย อันนี้ S1 มันเล็กกว่า S2 ก็ไม่เป็นไรนะมันสลับกันได้ไม่เป็นไร ครับพื้นที่อันนี้ถ้า ย้อนไปดูสัก 2-3 วิดีโอก่อนหน้าเราเคยหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะ S ตัวเนี้ยมันไม่ใช่สามเหลี่ยมมุมฉากละ เป็นสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าก็หาได้นะฮะ อันนี้จบแล้วนะจบแล้ว พื้นที่สามเหลี่ยมด้านไม่เท่าก็ทบทวนกันนิดนึง ย้อนไปดูวิดีโอ 2-3 วิดีโอก่อนหน้า พื้นที่สามเหลี่ยมด้านไม่เท่า area เท่ากับ square root s คูณวงเล็บ s ลบ a s ลบ b s ลบ c นะ s คูณ s ลบ a คูณ s ลบ b คูณ s ลบ c s ตัวนี้คนละตัวกับนี่นะเพราะว่า s ตัวนี้จะเท่ากับ a บวก b บวก c หาร2 a b c คือตรงไหน a b c ก็ตรงนี้ข้างล่างก็คือ3ด้านของสามเหลี่ยม a B C นะครับ ถ้าข้างบนเลข1ก็อันนี้ก็เป็น2เนาะ a 2 b 2 c 2ข้างบนก็จะเป็น a 1 b 1แล้วก็ c 1เนาะสอดคล้องกัน ก็จะได้พื้นที่ S1 คือส่วนนี้ ส่วนที่2ก็ ข้างล่างส่วนนี้ สลับกันได้ไม่เป็นไรเพราะว่ามันบวกกันหมด ครับ ก็มาเน้นสูตร ตัวนี้ หาปริมาตรรูปทรงสอบลงหรือสอบขึ้นก็แล้วแต่เนี่ย ของปริมาตร ทรงกรวยทรงสี่เหลี่ยมแล้วก็ทรงสามเหลี่ยมแล้วก็ทรงกี่เหลี่ยมก็ได้ วัตถุประสงค์คือ หาปริมาตรที่ตัดยอดแหลมออก แล้วหาพื้นที่หน้าตัดข้างล่างกับข้างบนให้ได้ มันจะเป็นกี่เหลี่ยมแล้วก็หาเอามานะครับ ก็มาย้ำกันอีกทีคราวนี้เราก็จะหาพื้นที่หาปริมาตรได้หมดละ ได้ทุกรูปทรง ที่เป็นมาตรฐานก็คือรูปกรวยรูปสี่เหลี่ยมแล้วก็รูปสามเหลี่ยมได้แล้ว สวัสดีครับ